สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเล่าข่าวข้นค่ำคืนนี้นะฮะ 26 กันยายนท่านผู้ชมฮะตามที่โปรยให้ทราบตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าวันนี้มีพิธีนะครับเชิดชูวีรชนทหารกล้าที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับกองทัพบกได้จัดพิธีสดุดีกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์กรณีพิพาทชายแดนไทยกับกัมพูชาเพื่อเป็นการรำลึกและก็ยกย่องวีรกรรมอันกล้าหาญของทหารผู้เสียสละณกองบัญชาการกองทัพบกโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่านผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานพร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลางท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทไพบูลย์พุ่มพิเชษผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกพลโทณรงค์ฤทธิ์คำพีระผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลตรีสิทธิพรจุลปานะรองแม่ทัพน้อยที่1ผู้แทนแม่ทัพภาคที่1ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงกองทัพบกผู้บังคับบัญชาและทายาทของผู้ที่พลีชีพนะครับ ก็นี่ท่านผู้ชมฮะพิธีจัดขึ้นณบริเวณหน้ากำแพงอนุสรณ์กองทัพบกซึ่งเป็นสถานที่นะครับที่สถิตนามวีรชนกองทัพบกที่สละชีพเพื่อชาติปกป้องแผ่นดินไทยในสมรภูมิสู้รบต่างๆเริ่มต้นด้วยพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้แก่ทหารผู้ล่วงลับ จากนั้น ก็มีการจัดกองทหารเกียรติยศแสดงความเคารพก่อนที่ผู้เข้าร่วมพิธีจะกล่าวคำสดุดีและผู้บัญชาการทหารบกประดับแผ่นป้ายจารึกรายนามทหารกล้าที่สละชีพเพื่อชาติจากสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาลงบนแท่นประทับ ก็มีพลแตรเดี่ยวเป่าเพลงเคารพพร้อมกับการยิงสลุดเพื่อเป็นเกียรติแก่กำลังพลที่พลีชีพ และการวางพวงมาลาเพื่อแสดงความอาลัยแด่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษนักรบไทย ท่านผู้ชมฮะ
ชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
เป็นพิธีที่ ดีมาก
ใช่ เชิดชูเกียรติให้กับ 16 ท่าน
ใช่ และ
ที่เสียชีวิตนะครับ
ก็จะอ่านให้ท่านผู้ชมได้ทราบทั้ง16ท่านนะท่านผู้ชมฮะจ่าสิบเอกธวัชชัย บุสภาสังกัดกองพันปืนใหญ่ที่106กรมทหารปืนใหญ่ที่6จ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่13จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วกองพันปฏิบัติการพิเศษจ่าสิบเอกอภิรมทรงพุทธ กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่8สิบเอกกฤษดาน้อยโคตรกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6สิบเอกเจรยุสิงห์อ้นกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6สิบเอกจิรายุทธอินทุมานกองพันจู่โจมสิบเอกนพพลบุญเลิศ กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6สิบเอกอมรินทร์ผาสุกกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่23สิบโทต่อพงพันดวงกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16สิบโทสลาวุธนามสวัสดิ์กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่ สิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณกรมทหารราบที่13พลทหารยานพัฒน์โคตรสาขากองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่3พลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2กรมทหารปืนใหญ่ พลทหาร ศิรวิทย์พินโยสุขกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8และพลทหารพิทยุทธโสดา กองพันทหารราบที่4กรมทหารราบที่23พลทหารพิทยุทธเนี่ย เป็นท่านที่หัวใจล้มเหลว นะ
อืม
เมื่อวันที่
ครับ
24 สิงหาคมท่านผู้ชมฮะ
อืม
ก็ ทหารที่พลีชีพท่านแรกเลยนะฮะคือ24 กรกฎาคมเวลา 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งพลทหารวรัญชิตยวงสุวรรณ อันนี้คือท่านแรกนะฮะ15 ท่านนะครับ แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็หัวใจล้มเหลว
อ่า
ตอนที่มีการอะไรอะ หยุดยิง
หยุดยิงไปแล้วนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นหยุดยิงไปแล้ว
ใช่ท่านผู้ชมฮะ
นี่ฮะแต่ว่าวันนี้ทาง ท่านแม่ทัพภาค2พลโทบุญสิน ระหว่างที่มีการบรรยายพิเศษให้กับทางกำลังพลของกองทัพในช่วงหนึ่งก็บอกว่าล่าสุดมีกำลังพลเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่รักษาอธิปไตยเสียชีวิต1นายนะครับ ทราบว่าน่าจะ มีภาวะหัวใจล้มเหลว
อืม
ตอนนี้ต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
อืมอืม
อันนี้คือล่าสุดเลยนะ
อืม
ล่าสุดเลยที่ท่านพลโทบุญสินเพิ่งจะบอกในวันนี้นะฮะ
แล้วก็มี ที่กองบัญชาการกองทัพบกวันนี้มีญาติทายาทนี่ท่านผู้ชมฮะ ครอบครัวของ16 ทหารที่มีเกียรตินะครับ นะบางคนก็มีลูกไปบางคนก็มีภรรยาบางคนก็มีพ่อแม่
ใช่
นะครับ ก็ไป ในจำนวนนี้นะครับมีนางสาวนิตยาน้อยโคตรน้องสาวของสิบเอกกฤษดาน้อยโคตร
ภูมิใจ
กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6นะครับ
เป็น
พลีชีพจากการปะทะ
เขาตั้งแต่เด็ก
ก็ให้สัมภาษณ์กับ TOP NEWS นี่ท่านนี้นะครับ
พยายาม
เพราะว่า ได้บรรจุ
อยาก
พยาบาลทหาร
ทหาร
รับใช้ประเทศชาติต่อไปนะฮะ
ได้
อืม
ค่ะภูมิใจมากๆค่ะก็ เป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กเขา พยายามทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองสร้างมาด้วยตัวเองอยากเป็นทหารก็พยายามจนได้เป็นนะคะ ก็ภูมิใจ ที่มีพี่ที่เสียสละค่ะเพราะแกก็เสียสละจนวินาทีสุดท้ายจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจค่ะ แล้วก็ ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจค่ะแต่ว่าในความเสียใจมันก็ยังมีความภูมิใจที่อย่างน้อยๆนามสกุลของเราก็เป็นเกียรติแก่วงตระกูลของเราค่ะที่มีพี่ชายที่ได้เสียสละเพื่อชาติค่ะอยากให้ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆค่ะ แล้วก็เข้าใจว่าทุกท่านก็คิดถึงบ้าน แล้วก็คิดถึงครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเหมือนกัน ด้วยความที่มีภาระหน้าที่ค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่แนวหน้าทุกท่านค่ะ
นี่ท่านผู้ชมฮะ คุณนิตยาน้อยโคตรน้องสาวของสิบเอกกฤษดาน้อยโคตร ท่านสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6กองร้อยนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ พลีชีพไปหลายท่าน และสิบเอกกฤษดาเนี่ย ก็เป็นผู้ที่จากไปในวันที่2ของการสู้รบ นะฮะวันที่25นะครับอีกท่านหนึ่งครับคุณมธุรินศรีจุ้ยจ้ายภรรยาของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่13นะครับ
ภูมิใจมากแล้วก็ แบบ ขอบคุณที่แบบจัดงานให้ยิ่งใหญ่ สมเกียรติ ของสามีอะค่ะแล้วก็ของทุกคนทั้ง16คนภาคภูมิใจค่ะแล้วก็เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุด
ซึ่งตัวของคุณสามีนี่คือตั้งใจที่จะเป็นทหารอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบ ทำงานตั้งใจแล้วก็ไม่ถอยอะค่ะลูกสาวคิดถึงค่ะเมื่อเช้าก็ร้องไห้ตอนแรกนึกว่าแบบ เขาจะไม่ค่อยเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเหมือนคุณพ่อค่ะแต่ตัวเล็กอาจจะพูดทุกวัน ก่อนนอนจะพูดทุกวันบอกเหมือนแบบ อยากกอดป๊าป๊าตัวจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำเป็นหมอนข้างให้ลูกอะค่ะทำเป็นหมอน รูปหน้าพ่อเขา ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยกลับบ้านหาครอบครัวค่ะขอให้ พระคุ้มครองแล้วก็ขอให้ทหารทั้ง16คนแบบ ดูแลคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยกลับบ้านไม่มีใครเป็นอะไร
นี่ครับภรรยาของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์
โอ้ฟังแล้ว นะ สะเทือนใจนะ
น่ารักนะ สุดยอดมากนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ต้องทำหมอนข้างรูปหน้าพ่อเนี่ยให้ลูกกอด
ให้ลูกกอด นะฮะ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมฮะมันบีบคั้นหัวใจจริงๆแต่จากการที่ TOP NEWS ลงไปพูดคุยกับทายาทภรรยาครอบครัวของทหารหาญที่พลีชีพนะครับอย่างคุณ มัทุรินเนี่ยภรรยาของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์เนี่ยท่านบอกเลยนะครับว่ากองทัพบกดีมาก ดีที่หนึ่งก็คือจัดงานนี้ฮะ นะดีที่สองก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางกองทัพติดตามตลอดโทรศัพท์ไปสอบถามและก็เดินทางไปเยี่ยมที่บ้านอยู่เรื่อยๆนะ
อืม
โอ้โหนี่แบบดีมากๆนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกบ้านฮะทั้ง16บ้านเนี่ยทางกองทัพบกก็ไปดูแลโทรศัพท์ไปสอบถามอะไรเงี้ย
ใช่
น่ารักมากและภรรยาของท่านจ่าสิบเอกธีรยุทธ์พูดดีมากนะฮะก็อวยพรให้ทหารแนวหน้าทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของทหารทั้ง16ท่านคุ้มครองทหารแนวหน้าด้วยนะฮะ
อืมอืมอืม
โอ้ดูสิฮะ ใจนี่แบบสูงส่งประเสริฐมากนะฮะ ท่าน จ่าสิบเอกธีรยุทธ์เนี่ยท่านจากไปวันสุดท้ายเลยฮะวันที่28คืนวันนั้นเนี่ย คืนวันที่สู้รบวันสุดท้ายใช่ก่อนถึงเที่ยงคืนน่ะ
คืนที่ให้หยุดยิงใช่ไหม
คืนนั้นเลยอ่ะ
เนี่ย ท่านผู้ชมคงจะจำเหตุการณ์นั้นได้นะฮะ ที่เดิมทีเราจะขอให้หยุดยิงตั้งแต่6 โมง
ใช่
แล้วฝ่ายกัมพูชาบอกไม่ได้
อืม
ต้องเป็นเที่ยงคืนเราก็ต่อรองเป็น3
เออ
ทุ่ม
เออ
มันก็ไม่ให้
อืม
ที่สุดแล้วไปยอมทำตามมัน หยุดยิงตอนเที่ยงคืนแล้วระหว่างนั้นเนี่ยก่อนถึงเที่ยงคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ใช่ไหมมีทหารเสียชีวิตนะฮะ
มันจะยึดเอาปราสาทตาควายมันจะยึดเอาภูนั้นภูนี้ให้ได้ไง
ใช่
ทุ่มแบบเต็มที่
ใช่
นะฮะ
เราก็ไปยอมมันคนที่ไปเจรจาก็ยอมมันโดยไม่นึกถึงว่าไอ้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนั้นเนี่ยโอ้โห มันรบพุ่งกันแบบสุดแรงเกิดเลย
ใช่
ที่สุดแล้วก็มีทหารไทยเสียชีวิต
ต้อง แล้วก็คือการสู้รบอะ ยังไงก็ตามแต่ มันก็สูญเสียทั้งสองฝ่าย
ใช่
แม้ว่าค่ำคืนวันนั้นเนี่ยตั้งแต่ ค่ำๆจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยทาง F16 เราจะไปบอมอย่างหนักเลยคือทางกัมพูชาเนี่ยก็สูญเสียเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าเราขนแบบไข่ลูกใหญ่ๆไปเลยอะ
อืม
แต่ว่าอย่างว่าใช่ไหมยังไงเราก็ต้องมีการสูญเสียนะฮะในอัตราส่วนเนี่ยเทียบไม่ได้กับเขาหรอก
ใช่
แต่ถึงจะจากไปเพียงแค่คนเดียวเนี่ยเราก็เสียใจใช่ไหม
ใช่
แต่นี่แบบ16คนท่านผู้ชมฮะจากการสู้รบ15นะฮะ ฉะนั้นต้องชมทางกองทัพบก เพราะสถานการณ์มันผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม
นะ ยังไงก็ตามแต่เราไม่ลืม
ใช่ครับ
นะ
ท่านผู้ชมฮะแล้วก็ในวันนี้ทางแม่ทัพภาคที่2พลโทพูนสินพาดกลางนะครับ ก็ ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับถึงความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในช่วงนี้นะฮะก็ยอมรับว่ามันพยายามสร้างความปั่นป่วนขึ้นมาในช่วงที่ทางแม่ทัพภาคที่2ก็กำลังจะเกษียณกำลังจะมีแม่ทัพคนใหม่จะมีการปรับกำลังพลกันนะฮะมันก็ยั่วยุสร้างความปั่นป่วนขึ้นมาในช่วงนี้ลองฟังดูนะฮะ
อืม
ครับตอนนี้มันมีข่าวเรื่องของการฝั่งกัมพูชาเคลื่อนย้ายกำลังพลเคลื่อนย้ายอาวุธโทปกรณ์มาชายแดนนี่ครับนี้เราได้รับทราบเบื้องต้นยังครับเราเตรียมพร้อมยัง
รับทราบครับเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการถอนกำลัง ก็ต้องเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต กำลังทหารก็ต้องมีการเตรียมพร้อม ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับ
ครับ แต่มันมีภาพเคลื่อนอาวุธจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 เข้ามาอย่างนี้ครับมันเป็นการกระทำผิดกับข้อตกลงของเราไหมครับ
ครับ ก็เป็นสิ่งบอกเหตุหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตในการขัดแย้งกันด้วยอาวุธ ก็ผิดอยู่แล้วครับผิดในเรื่องการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆแล้วก็ประท้วงไปตามขั้นตอน
มองว่านี่คือการก่อกวนช่วงที่กองทัพไทยกำลังผลัดเปลี่ยนผู้บัญชาการหรือเปล่าครับ
ก็ ก็มีส่วนนะครับแต่ว่าคงไม่มีผลในของกองทัพไทยไม่มีผลนะครับเพราะว่า ของกองทัพไทยเปลี่ยนแม่ทัพท่านแม่ทัพใหม่ก็เป็นรองแม่ทัพ ที่ทำหน้าที่อำนวยการ ยุทธก่อนหน้านี้อยู่แล้วท่านจะรู้ขั้นตอนรู้การปฏิบัติอยู่แล้ว ส่วนทางท่านรัฐบาลเองก็ท่านก็อยู่กับรัฐบาลที่ผ่านมาอยู่แล้ว ก็จะรันไปต่อได้ไม่น่ามีปัญหาครับ จะร้อยต่อจะอะไรไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยครับ
สถานการณ์ที่เขามีลักษณะของเสียงปืนเสียงระเบิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่จะส่งสัญญาณการปะทะรอบสองหรือไม่คะ
ก็เราก็อดทนจนถึงที่สุดครับเพราะว่าเราก็ที่ผ่านมาแล้วก็ ทำหน้าที่ เชื่อมั่นยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอด นะครับส่วนเสียงปืนเสียงระเบิดเราต้องพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคน ก่อเหตุหรือไม่ คือผู้นำของทั้งสองประเทศก็ผู้นำทางทหารนะครับ
ถ้าถึงที่สุดแล้วการตอบโต้การตัดสินใจต้องเป็นฝ่ายทหารหรือรัฐบาลครับ
ก็คุยกัน ก็ต้องร่วมกันครับก็คือเราต้องพิจารณาให้ครบถ้วนว่าข้อดีข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นต่อ ประเทศชาติต่อความมั่นคงและสิ่งที่มันได้มาเนี่ยมันคุ้มค่ากันหรือไม่ เพราะที่นี่มันเป็นการเกิดขึ้นใน ถ้ามันเหตุผลในการปะทะ เหตุผลมันน้อยไม่เพียงพอมันอาจจะเป็นผลเสียต่อประเทศชาติ แต่ถ้ามีเหตุผลเราก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยอยู่แล้วครับ
อันนี้ถือว่าทหารมีอำนาจเต็มในการที่จะปะทะตอบโต้ได้เลยไหมครับ
ก็ต่อหน้า เหตุการณ์ซึ่งหน้าเรามีอำนาจอยู่แล้วครับ
นี่นะฮะแล้วก็นักข่าวถามต่อจากช่วงนี้ก็คือกรณีของพนักงานขนส่งพัสดุของบริษัทหนึ่งโพสต์ภาพที่ตั้งของรถถังที่ประจำอยู่ชายแดนไทยกัมพูชา แม่ทัพภาค 2ก็บอกนะครับว่าก็ขอความร่วมมือในการเผยแพร่ภาพการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าพิกัดทางทหารซึ่งใน ห่วงนี้ไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไรนะครับอาจน่าจะเป็นภาพเก่าเพราะว่าเราหยุดการเคลื่อนไหวตามข้อตกลงหยุดยิงอยู่แล้วฉะนั้นมองว่าเป็นภาพเก่าที่เอามารีวิวใหม่ก็ขอ นะฮะขอร้องไม่ให้ดำเนินการแบบนี้แล้วก็ลดการโพสต์บางอย่างนะฮะที่ตั้งที่เติ้งอะไรต่างๆนี้เพื่อรักษาความลับของทางราชการนะครับ
อืม
แล้วก็นักข่าวถามต่อว่า มีกระแสข่าวว่ามีระเบิดไปลงที่เนิน 498 ที่ช่องบกอุบลราชธานี ท่านแม่ทัพภาค 2 บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานที่เราเก็บรวบรวมเพื่อเอาไปประท้วงกับคณะผู้สังเกตการหรือว่า IoT นะครับ ถามต่อว่านายกรัฐมนตรีให้ทหารสามารถตัดสินใจได้ทันทีนะฮะ แม่ทัพภาค 2 บอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นไปตามนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.โดยเฉพาะเรื่องที่กระทบกับความมั่นคงในภาพรวมเพราะการตัดสินใจฝ่ายเดียวก็อาจจะสูญเสียในบางอย่างนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นก็บอกว่าที่นายกบอกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
อืมอืม
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ทางตม.ชลบุรีโดยท่านพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์โคสิทธิ์สุริยมณี ได้สั่งการให้ทางตำรวจชุดสืบสวนนะครับ แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว ไป ร่วมกับสภ.เมืองพัทยานะครับลงพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวในพัทยาชลบุรีแล้วก็ไปกวาดล้างจับกุมขอทางต่างด้าวนะครับหลังจากที่มีการร้องเรียนมาว่าขอทานเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ จับขอทานทีไรนะท่านผู้ชมฮะก็ต้องเจอ นะจับไปก็ต้องเจอคนเขมรนะ
อืม
นี่ล่าสุดก็จับได้3คนฮะ จับได้3คนเฉพาะคนเขมรนะฮะ เป็นผู้หญิงอายุ59นะเป็นผู้หญิงหมดเลยฮะอายุ59แล้วก็41 2คน ของกลางเป็นแก้วน้ำพลาสติกเศษเหรียญแล้วก็ธนบัตรจำนวนหนึ่งจากการสอบถามนะเขาบอกว่า คนเหล่านี้เคยถูกจับ ไปแล้วผลักดันกลับไปแล้วแล้วก็กลับมาอีกฮะ เขาบอกยังไงก็ไม่กลับประเทศกัมพูชาเพราะกลับไปก็ไปตายไม่มีงานทำอดอยากนะครับยอมรับว่าเคยถูกจับ นะส่งกลับก็มาใหม่หาทางกลับมาใหม่ นะครับ คือกลับไปที่กัมพูชาไม่มีงานทำกลับมาที่บ้านเรามันก็ไม่มีงานทำนะ แต่มันคิดว่าไอ้เนี่ยเป็นงาน
โอ้โฮ
คือ พูดตรงๆก็คือว่าเขาไปขอทานที่บ้านเขาเนี่ยไม่ได้
ใช่
เพราะไม่มีคนให้
แล้วเลยมาของานที่บ้านเราแล้วถือว่าไอ้การขอทานคือการทำงาน
ใช่ ใช่
โอ้โฮ
คือเขาไปขอทานที่บ้านเขาไม่ได้อะ จะไปขอทานใครอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ใช่ไหมสถานภาพของ กัมพูชาโดยเฉลี่ยเนี่ย เขามาขอทานและขอทานที่พัทยาเงี้ยโอ้โหเห็นไหม
โอ้โฮ
เนี่ยจับได้ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่
มีทุกวันนะ
มีทุกวันฮะ
ข่าวแบบเนี้ยมีทุกวัน
โอ้โหแล้วที่ สระแก้วครับ กองกำลังบูรพาได้เปิดเผยข้อมูลตั้งแต่17มิถุนายนจนถึง25กันยายนระยะเวลาประมาณ3เดือนในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศที่สระแก้วมีการจับกุมผู้ลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายรวมทั้งสิ้น140ครั้งนะครับ แต่นี่ตั้งแต่มิถุนายนเลยนะฮะตั้งแต่ก่อนที่เราจะปะทะนะครับ เราปะทะ24กรกฎาคมอันนี้นับตั้งแต่นะครับ17มิถุนายนจนถึง25กันยายนจนถึงเมื่อวานนี้ฮะ จับกุมเนี่ย140ครั้งแล้วก็มีผู้ต้องหาทั้งหมด870คน มาจากหลายเชื้อชาตินะครับมีคนกัมพูชามากที่สุด เกือบ500คนท่านผู้ชมฮะ472คนมีคนจีนมีคนไนจีเรียมีเมียนมานะครับมีบังคลาเทศมีปากี นี่ฮะ โอ้โห ไม่รู้จะผลักดันยังไงส่วนใหญ่ก็เป็นชาวกัมพูชาคนไทยก็มีฮะ คนไทยก็มี ก็ยังสามารถ นอกจากจับกุมคนแล้วก็ยังจับกุมการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายด้วย นี่ตัวเลขจากสระแก้วเห็นไหม นี่ส่งให้คุณเซนมันดู นี่มึงบอกว่าโอ๊ยปิดด่านไปเลยปิดด่าน100 ปีก็ไม่กลัวนี่ดูดิ
<laughs>
ใช่เดี๋ยวมึงไม่กลัวแต่บ้านเราเนี่ยลำบาก
ใช่
คนของมึงเนี่ยมาและข้ามมาอีกลักลอบข้ามมาข้ามมาข้ามมานะฮะปากดีจริงๆไอ้วุ้นเส้นนี่
มันอยู่สบายไง ตัวมันอยู่สบาย
โอ้โห
นี่นะฮะส่วนตรงพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ตอนเช้าๆเนี่ยทีมข่าวเราลงไปเนี่ยเงียบกริบ บริเวณรั้วลวดหนามไม่มีใครมาเลยนะฮะแต่พอเที่ยง สื่อเริ่มเข้าไปนะครับนักข่าวเริ่มเข้าไปทหารเข้าพื้นที่ปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาก็ระดมพลทันทีนะฮะมีภาพจากโดรนจะเห็นว่าชาวบ้านนะฮะมีผู้ชายมีเด็ก เดินออกมาจากที่พักมุ่งหน้ามาสู่แนวรั้วลวดหนามตรงชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองย่าแก้วนะครับนี่นะฮะแล้วพอฝ่ายไทยดึงสแลนสีดำลงเพื่อบันทึกภาพ ไม่กี่นาทีนะฮะกำนันลี อดีตทหารของกัมพูชาก็ปรากฏตัวให้เห็นนะพร้อมกับวิทยุสื่อสารแล้วก็มีวอเหมือนกับยืนสั่งการอยู่เป็นระยะระยะไอ้นี่ก็แสบนะไอ้กำนันลีเนี่ย กำนันลีผู้ว่าบันเตียเมียนเจยไอ้สองคนนี้เลยคนนี้แหละฮะ นี่กำนันลี มายืนถ่ายภาพเห็นอยู่บ่อยครั้งครับนายคนนี้ นี่นะฮะแล้วก็ คนของเขมรก็เริ่มเข้ามาอยู่เป็นระยะระยะนะฮะมีผู้ชายคอยถ่ายคลิปมาที่ฝั่งไทยมีเด็กกัมพูชาด้วยนะไอเด็กของมันก็กวนนะฮะบางคนชูนิ้วกลางใส่ทหารไทยด้วย นี่ ตบกระบาลสักที แล้วก็ทางฝั่งขวาของสแลนดำนะฮะก็มีชายฉกรรจ์หลายคนมายืนสังเกตการถ่ายภาพมาที่ฝั่งไทย ทหารบอกว่าทหารก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าไอ้กลุ่มนั้นน่ะที่กำลังถ่ายภาพเลยเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา เป็นทหารกัมพูชาที่ปลอมตัวมาเป็นชาวบ้าน
อ๋อ
นี่นะฮะ นี่ เห็นไหมแล้วมันก็พยายามยั่วยุสื่อพอเห็นสื่อเราเนี่ยถ่ายภาพพวกนี้เอาไว้ มันก็ ล้อเลียนบ้างตะโกนเป็นภาษาเขมรบ้างถ่ายเลยถ่ายเลยอะไรอย่างนี้ชูนิ้วกลางใส่กล้องเราบ้าง โอ้โหทหารด้วยกันเนี่ย คือเขาประจำอยู่ตรงนั้นเขาดูรู้เลย ว่าบางกลุ่มเนี่ยมันไม่ใช่ชาวบ้านมันคือทหาร
ปลอมตัวมา
แล้วก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านนะอันนี้บ้านหนองย่าแก้ว นี่นะฮะส่วนบ้านหนองจานนะฮะ วันนี้ มี เขมรไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร เพราะว่าช่วงที่สื่อไทยลงพื้นที่ตรงแนวสแลนดำทางกัมพูชาได้เอาคณะ IoT ลงพื้นที่มาพอดีก็มีแค่ทหารมายืนถ่ายภาพถ่ายคลิป อยู่เท่านั้นนะฮะ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเวลาที่มีคณะ IoT หรือสื่อต่างประเทศลงพื้นที่บ้านหนองจาน พวกชาวบ้านเลยก็จะเก็บตัว
เออ
ไม่ออกมาเคลื่อนไหวนะฮะแต่พอเมื่อไหร่ หน่วยงานภายนอกไม่อยู่ เขากลับไปแล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะออกมาทันที
เออ
นะมารวมตัวกันทีเหมือนตอนนั้นน่ะที่ เรานำคณะ IoT ลงไปอ่ะ เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลย
อืม
นะโอ้โหแนวรั้วลวดหนามเนี่ยนิ่งเลย แต่พอคณะ IoT เรากลับไปเท่านั้นแหละเหมือนมันนกรู้เลยนะ มาเลยทีนี้
เออ
ใช่ไหมทั้งคนแก่ทั้งผู้หญิงอุ้มลูกมาทั้งเด็กโอ้โห ไอ้พวกนี้มันเล่นละครตบตาพวกคณะสังเกตการ
ใช่ ใช่
นี่นะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ที่เราอ่านให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องแนวนโยบายของรัฐบาลที่จะประกาศ
อืม อืม
มันจะมีอยู่ข้อความหนึ่งที่ จะมีการทำประชามติเรื่องของ
อืม
MOU
ครับ
ใช่ไหม43 44เนี่ย วันนี้นักข่าวก็สอบถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีนะว่าตกลงแล้วจุดยืนเนี่ยเรื่อง MOU 43 44เนี่ยตกลงจะยังไงจะมีการทำประชามติไหมนะเดี๋ยวลองฟังดูในช่วงนี้นะฮะ
อดทนเป็นอันมาก แล้วก็มีความพร้อมอยู่ในนโยบายครับเราก็คิดว่าเพื่อไม่ให้เป็นมีข้อขัดแย้งเพิ่มขึ้นมาอีกตอนนี้เราให้ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขามีการตั้งคณะศึกษาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของนโยบายของรัฐบาลเองก็จะมีการเสนอให้ ทำประชามติเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่ต้องการให้มี ความเห็นต่างใดๆนะครับวันนี้ขอความกรุณาอย่าเพิ่งถามอะไรเกี่ยวกับ รายละเอียดนะครับมีการยั่วยุอยู่ตลอดเวลานะครับฝ่ายกองทัพของเราก็มีความอดทนเป็นอันมากแล้วก็มีความพร้อมตรึงกำลังไม่ให้มีการล่วงล้ำใดๆผมได้ยืนยันกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมถึงท่าทีของรัฐบาลของผมนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ได้รับทราบแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีโอกาสคุยทางโทรศัพท์กับทางท่านผู้บัญชาการทหารบก ตอนนี้ก็มั่นใจว่าความเข้าใจ ในการทำงานและในการปฏิบัติการ ตรงกันรายละเอียดขอให้ทางกองทัพเป็นผู้อธิบายนะครับในเรื่องของการรักษาดินแดนรักษาอธิปไตยรักษาความปลอดภัยของประเทศและประชาชน เรื่องนี้เป็นเรื่องของทางกองทัพที่จะมีอำนาจอย่างเต็มที่นะครับ เรื่องเปิดด่านไม่มีจนกว่าความเป็นภัยของประเทศกัมพูชาต่อประเทศไทยจะหมดไปนะครับส่วนเรื่องการ ดำเนินการใดๆทางการ ทูตนะครับ ผมก็ได้มีนโยบายให้กับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ ซึ่ง ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การต่างประเทศการทูตอยู่แล้ว ทั้ง เรื่องของ การที่จะมี ความสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันหรือการบริหารสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งกันนะผมก็จะ ต้องหารือกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็จะมีมาตรการใดๆก็จะใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจ เป็นช่วงๆไป
คำตอบสุดท้ายเนี่ย
ฝ่ายกองทัพ
ที่นายกบอกว่าเรื่องรักษาดินแดนให้เป็นหน้าที่เป็นเรื่องของทางกองทัพ
ก็ ตรึงกำลังไม่ให้
แล้วก็ทางการทูตให้เป็นเรื่องของรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยนะ
ทาง
นักข่าวถามนะครับว่า
ว่าการ
ในฐานะที่เป็นนายกเนี่ยหลังแถลงนโยบาย
ถึง
ก็เท่ากับว่าปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่
ผม
จะมีการยกหู
ซึ่งทั้งสองท่านก็ได้ทราบแล้ว
คุยกับฮุนมาเน็ต
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีโอกาส
กับทางฮุนเซนด้วยเลยหรือเปล่า
อืม
คุยด้วยตัวเองเลยหรือเปล่า
ตอนนี้ก็
นายกก็ไม่ได้ตอบว่าจะคุยหรือไม่คุย
ใจว่า การ
ก็ตอบแต่ว่าเรื่องการรักษาดินแดนเป็น หน้าที่ของทางกองทัพมีอำนาจอย่างเต็มที่เรื่องทางการทูตก็มอบหมายให้รัฐมนตรีต่างประเทศไป
เออ
ของการ
คือตอบแบบนี้ก็แสดงว่าไม่คุยอ่ะ
ดินแดน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
รักษาความปลอดภัยของ
ท่านผู้ชมฮะ
ประเทศ